วันนี้เราจะมาดูวิธีการตรวจสุขภาพไก่ไข่ให้ได้ 500,000 ตัวนะครับขอเชิญพบกับคุณหมอนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มสังเกตสุขภาพไก่โดยเบสิกเรื่องแรกก็คือฟังเสียงใช่ไหมหมอ
ฟังเสียงใช่ครับ
อาการเป็นยังไงหมอ
อาการนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเรื่องของการไข่นะครับ IB ก็จะมีมากเลย ขาเจ็บหรือว่าลุกไม่ได้ หรือว่ามีปีกหักเราก็จะคัดออกไปเลยนะครับ เพราะจะโดนเพื่อนเหยียบแล้วก็จะตายในกรง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาไข่ไก่ผมวัดนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพ่อเลี้ยงก็ได้นะครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการตรวจสุขภาพไก่ไข่ให้ได้ 500,000 ตัวนะครับว่าทำยังไงกันนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้เอาออกมาทั้ง 500,000 ตัวนะครับเพราะถ้าเอาออกมา 500,000 ตัวเนี่ยวันนี้คงจะไม่เสร็จแน่นะครับเราจะเลือกเอาตัวอย่างประมาณ 20 ตัวนะครับเอามาตรวจโดยละเอียดนะครับว่าแต่ละตัวมีสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะครับและ 20 ตัวเนี้ยจะแทนทั้ง 500,000 ตัวนะครับว่าสุขภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะเชิญพบกับคุณหมอนะครับคนที่จะตรวจไก่โดยละเอียดให้เรานะครับก็จะมีทั้งการเจาะเลือดนะครับแล้วก็แยกไก่ออกมาดูว่าเป็นยังไงฟังเสียงหวัดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับหมอเอกเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเพราะมันตั้ง
ครับ
500,000 ตัวล้าวนี้ก็ตั้งแสนตัวแล้วเราจะตรวจยังไงเพื่อเป็นตัวแทนของไก่ทั้งหมดนะครับหมอ
โดยปกติการตรวจนะครับสุขภาพไก่เนี่ยเราจะมีทางทีมหมอแล้วก็ทีมคนเล้าเนี่ยช่วยกันอยู่แล้วนะครับโดยเบื้องต้นนะครับคนเล้าก็จะทำการเช็คดูว่าไก่เนี่ยมีความปกติภายนอกเช่นไก่ไม่ลุกขึ้นมากินอาหารก็ต้องดูว่าเกิดจากอะไรเช่นมีบาดแผลอาจจะถูกเหยียบหรือว่ามีบาดแผลบริเวณหน้าบริเวณตัวนะครับอันนี้ก็คัดออกมาอีกส่วนหนึ่งก็คือสังเกตจากอาการป่วยโดยเบื้องต้นก็จะมีอาการจามมีน้ำมูกออกมานะครับคนเล้าก็จะสังเกตแล้วก็คัดไก่ส่วนนั้นออกมานะครับเพื่อแยกโรคไม่ให้มีการติดต่อกันโดยเบื้องต้นนะครับก็จะมีในส่วนนี้
โอ้แล้วเรื่องการเจาะเลือดล่ะครับหมอ
การเจาะเลือดนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางแลบเราก็ต้องส่งไปทางแลบเพื่อตรวจภูมิคุ้มกันค่าไตเตอร์ของแต่ละโรคที่ทางแลบเนี่ยระบุว่าจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ที่ระดับไหน
อะไรคือค่าไตเตอร์
ค่าไตเตอร์นี่มันจะเป็นค่าภูมิคุ้มกันว่าจะอยู่ในระดับไหนนะครับอันนี้ก็ต้องไปอธิบายในเรื่องของแลบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับก็จะมีมาตรฐานว่าอย่างภูมิคุ้มกันของแต่ละโรคเนี่ยก็จะมีไม่ควรต่ำกว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหน
ครับแล้วแสนตัวที่เราเจาะ20ตัวหรือเปล่าฮะ
แสนตัวเราจะสุ่มเจาะให้ทั่วเรา 20 ตัว
อ๋อ ฮะ มันจะแทนได้ทั้ง 500,000 ตัวเลยหรือเปล่า
แทนได้ครับเพราะว่าเรามีการทำวัคซีนนะครับเราก็จะทำโดยทั่วอยู่แล้วเราก็จะเอาส่วนหนึ่งเพื่อไปหาค่าของไตเตอร์
แล้วใครเป็นคนเจาะล่ะหมอ
หมอกับคนเล้านะครับช่วยกันครับคนเล้าก็จะเป็นคนช่วยในการจับ
อ๋อครับ เดี๋ยววันนี้ช่วยเจาะให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มสังเกตสุขภาพไก่โดยเบสิกเรื่องแรกก็คือฟังเสียงใช่ไหมหมอ
ฟังเสียงใช่ครับเราก็เดินนะครับเดินผ่านแล้วก็คอยฟังเสียงหลักๆก็คือจะมีเสียงจามพิษออกมาเป็นหวัดนั่นแหละครับโดยเบื้องต้นเราก็มองดูไก่สังเกตว่าถ้าได้ยินว่าตัวไหนเป็นหวัดเนี่ยดึงออกมาได้นะครับ ถ้าไก่เป็นหวัดนะครับเราจะสังเกตว่าจะมีน้ำมูกออกมาทางจมูกแต่นี่ก็คือไก่ยังมีสุขภาพดีอยู่นะครับก็จะมีเสียงจามฟิตฟิตออกมาเสียงดังฟิตฟิตแล้วก็ตัวที่ขาเจ็บหรือว่าลุกไม่ได้หรือว่ามีปีกหักเราก็จะคัดออกไปเลยนะครับเพราะจะโดนเพื่อนเหยียบแล้วก็จะตายในกรงการฟังเสียงไก่นะครับลักษณะไก่เป็นหวัดเนี่ยโดยปกติไก่นะครับที่สุขภาพดีเนี่ยเราจะได้ยินเสียงร้องอยู่แบบนี้แต่ถ้าไก่ที่เป็นหวัดเนี่ยมันจะได้ยินเสียงจามฟิตฟิตฟิตออกมาเนี่ยชัดเจนมากนะครับเราเดินใกล้อย่างนี้นะครับก็จะได้ยินแล้วนะครับ
เสียงยังไงหมอ
มันจะดังแบบฟิตฟิตฟิตออกมาเลยครับ ฟิตฟิตเพราะว่าจมูกไก่เนี่ยมันเล็กลมมันออกแล้วก็มีน้ำมูกมันก็จะดังมันก็จะบอกยังไงดีมันไม่
จามยังไงเหมือนคนญี่ปุ่นจามป่ะ
จะดังฟิตฟิตนะฮะ
ฟิตๆใช่ไหม
ครับประมาณนี้แหละครับ จากการเดินเบื้องต้นนะครับไม่พบไก่ที่มีเสียงหวัดนะครับไก่ที่เจ็บป่วยก็ไม่มีนะครับคือยังปกติดีอยู่นะครับลักษณะที่จะเจอว่าเป็นโรคเนี่ยจะน้อยมากเพราะว่าเรามีการให้วิตามินบำรุงไม่ให้สัตว์เนี่ยป่วยให้มีภูมิคุ้มกันเช่นวิตามินซีถ้าลักษณะของการเป็นโรคมากๆเนี่ยเราก็ต้องมีการรักษานะครับให้ยาทางเล้าในลักษณะที่มีมากก็ต้องปรึกษากับทางสัตวแพทย์อีกทีหนึ่งในส่วนของการหาไก่ป่วยหรือไม่เนี่ยเรามองภาพว่าเล้าใหญ่ขนาดนี้ 100,000 ตัวเนี่ยเราเดินข้างล่างเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอก็มีบ้างแต่ข้างบนเรามีถึง6ชั้นเราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยก็คือใช้รถเข็นก็คือขึ้นไปทุกชั้นแล้วก็สำรวจทุกชั้นโดยคนงานก็จะเป็นผู้ช่วยคนเล้าก็จะมีทั้งหมดอยู่3คนในช่วงเช้าเนี่ยเราต้องทำการสำรวจสัตว์ป่วยพวกนี้ก่อนที่จะทำงานอย่างอื่นอยู่แล้ว
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีครับส่วนมากก็จะเป็นตายแบบปกติก็คืออย่างลักษณะของเพื่อนเหยียบส่วนหนึ่งนะครับไก่เนี่ยจะมีความอยากรู้อยากเห็นเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็จะออกมาตรงหน้ากรงอย่างนี้ครับแล้วบางทีเนี่ยก็จะโดนเพื่อนเหยียบโดยสัญชาตญาณของไก่เนี่ยไก่ตัวเมียเนี่ยเมื่อมีความสมบูรณ์พันธุ์ตัวเมียมันจะย่อให้ใช่ไหมเนี่ย
อ่า อ่าอ่ามันจะแด้
ใช่ใช่ครับมันจะแย่มันจะปุ๊บเหมือนกับว่ามีตัวผู้เนี่ยทับเขาอยู่และส่วนหนึ่งก็คือเขาก็จะไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้เพราะว่าเขาออกมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เราเรียกแด้ แด้อ่า อ๋อ อ่าใช่
แล้วก็มีบ้างนะครับโอกาสเราจะพบไก่แบบนี้ตายนะครับ
เอ้ยหมอเอกแล้วช่วงอากาศร้อนที่ผ่านมาที่มีฝนตกเนี่ยของเราเป็นอะไรบ้างเนี่ย
ครับ ไม่มีอะไรครับอากาศร้อนเนี่ยถ้าเป็นโรคเนี่ยจะไม่มีนะครับ
ไอ้เล้าอีแวบเรารับอุณหภูมิได้เท่าไหร่อ่ะสูงสุดที่เคยรับมาจากข้างนอกข้างในอ่ะ
เราคุมอุณหภูมิไว้ที่30นะครับไม่เกินนี้
อ่าอ๋อหมายถึงว่าข้างนอก45ข้างในเราก็อยู่30ได้
ครับ ครับ ใช่อยู่ได้ครับ
เอ้ยหมอเอกเรากดต่ำสุดได้เท่าไหร่
คือถามว่าเย็นสุดเท่าไหร่เนี่ยมันจะควบคุมด้วยตู้ control พอถึงระดับปุ๊บเนี่ยเครื่องมันจะหยุดการทำงาน
เออ
ของ cooling pad เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ให้มันเย็นเกินไปเ
ทำไมอ่ะเย็นเย็นมันน่าจะดีกินอาหารดีอยู่สบายนะ
ย็นเกินไปสัตว์ก็เครียดนะฮะก็มี cold stress freeze stress ก็คือเครียดจากความร้อนความเย็นเย็นเกินไปสัตว์ก็หมอบก็คือไม่อยากจะลุกมากินบางทีใช่ใช่เหมือนคนขี้เกียจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเย็นเกินไปมันก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นคุม
อ่าฮะ อ่า ขี้เกียจ ขี้เกียจ อ๋อขี้เกียจอ่าอ่าอ่า ที่พอเหมาะก็คือ30องศา
เฉลี่ยในเล้า
เฉลี่ยในเล้าใช่ไหม
ครับแต่ว่าเราไม่เกิน 28 เพราะว่ามันจะเป็นจุดท้ายเล้าเนี่ยเราจะไม่ให้เกิน 30 ก็จะไล่เป็นระดับ ซึ่งสัตว์สามารถที่จะอยู่ในระดับที่เหมาะสม แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยเช่น อุณหภูมิ ความชื้น แรงลม ซึ่งเราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยตรงจุดนี้
เนี่ย หลวงพ่อแดง
ใช่นะครับเราก็ต้องการมอนิเตอร์อยู่ตลอดสภาวะแบบไหนอากาศร้อนเราก็ต้องวัดความเร็วลมวัดอุณหภูมิ
เอา heat stress แล้วไก่มันจะเป็นยังไง heat stress เนี่ย heat stress คืออะไรร้อน
ไก่ ใช่ครับไก่ก็จะมีอาการหอบเบื้องต้นก็จะมีอาการยืนแล้วก็กางปีกเพื่อระบายความร้อนสัตว์ปีกเนี่ยจะไม่มีรูขุมขนระบายความร้อนโดยการอ้าปากจากตัว
แล้วเนี่ยมันหอบปะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่หอบหรอกครับ
ไม่ใช่หอบไปแล้วป่ะแต่กี้มันเนี่ย
ครับผม อ๋ออันนี้คืออาการปกติของมันอ้าปากธรรมดานะครับ
อาการปกติใช่ไหม อ๋อหอบมันจะแรงกว่านี้
ใช่ครับหอบก็จะแรงกว่านี้
อันนี้อารมณ์ดีได้ป่ะ
อารมณ์ดีครับ
อารมณ์ดีอ้าปากหน่อยๆ
ใช่ครับถ้าหอบมากๆเนี่ยเราจะสังเกตถ้าร้อนก็คือหอบมากเนี่ยจะเป็นเกือบทุกตัวเลยแล้วก็จะยื่นหน้าออกมาเพื่อที่จะรับความเย็น
อ๋อ อันนี้มันตื่นเต้นเพราะเห็นเฮียหรือเปล่า
อ๋อน่าจะใช่
ไม่ใช่
ตื่นเฮียแล้วก็ตื่นกล้องด้วย
พอตื่นก็
ครับ
ไอ้หมอเอกแล้วไก่เรานี่มันอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้อายุ31ครับ
31 เหมือนคนอายุ31ไหม
ครับ ไม่เหมือนนะครับ
ไม่เหมือนใช่ไหม
<laughs> ไม่เหมือนกำลังสาวอยู่
ไม่เหมือน อันนี้คือกำลังสาว 31มันเริ่มไข่18ป่ะ
กำลังสาวอยู่ ใช่ครับ18นี้รุ่นๆอยู่
อ๋อรุ่น
ครับก็เริ่มเข้ามาก็เป็นสาวก็ไข่ไป
ไอ้เราเนี่ยมันไข่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยหมอ
ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 86% นะครับ
อ๋อกำลังขึ้นใส่พีคใช่ไหม
ครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ 88 พอดีตอนนี้กำลังพีคไก่จำนวนมากเราควบคุมอายุไม่พร้อมกันครับแต่สุดท้ายถ้าไก่ได้พีคแล้วเนี่ยก็จะขึ้นพร้อมกันแล้วก็จะยืนนานอีกหน่อยก็จะประมาณไม่กี่สัปดาห์นี้ก็น่าจะขึ้นไป
อ๋อ อ๋อ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไอ้ที่ผ่านมาแล้วนี่เราเจอวิกฤตบ้างไหมหมายถึงว่าป่วยอะไรอย่างงี้ไหม
ป่วยหนักๆนี้ไม่มีนะครับ
มีแต่นิดหน่อย
มีนิดหน่อย
ใครเป็นคนเจอหมอเจอหรือใครเจอ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของคนเล้าก่อนที่จะเจอแล้วก็หมอก็เดินตามตรวจเช็คทีหลัง
อ๋อ แล้วอาการอย่างอื่นอ่ะอย่างน้ำกินรสไข่รสอะไรอย่างงี้บ่งบอกหรือเปล่า
ตรงนี้มันบ่งบอกแล้วครับเอาแน่ๆเลยก็คือถ้าอากาศร้อนเนี่ยก็คือเกิดความเครียดขึ้นมาแล้วไก่มันร้อนมันก็ไม่อยากจะกินอะไรคือไก่เนี่ยถ้าไก่สามารถจะกินน้ำได้เนี่ยก็จะกินอาหารได้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีน้ำให้ไก่กินเนี่ยไก่ก็จะไม่ยอมกินอาหารพูดง่ายๆว่าไก่ก็รู้ว่าติดคอนะก็คืออยากได้เข้าไปในร่างกายก่อนมีน้ำที่ดีน้ำที่สะอาดเนี่ยไก่ก็จะกินอาหารได้มากก็คือไก่เนี่ยจะกินน้ำอยู่ประมาณ2เท่าของอาหารเช่นไก่กินอาหาร100กรัมเนี่ยก็จะกินน้ำประมาณ200ซีซีตรงนี้เราก็จะบ่งบอกได้ว่าไก่ปกติหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าสมมติว่ากินอาหารมากแต่กินน้ำน้อยเนี่ยไม่ดีละเรื่องของผลผลิตในการไข่เนี่ยมันก็จะมีผลในการสร้างไข่ก็ต้องใช้น้ำเหมือนกันการที่จะไปเผาผลาญเรื่องของสารอาหารต่างๆที่จะเอาไปช่วยไปลำเลียงในการสร้างฟองไข่ครับ
ฝืดใช่ป่ะ ไอ้หมอถ้าผมอยากจะให้มันไข่สัก 98% เราต้องทำยังไงบ้างอะ
เรื่องแรกๆก็คือเรื่องของสุขภาพของมันทีนี้ก็มาเรื่องของปัจจัยก็คือโรงเรือนสภาพแวดล้อมเนี่ยต้องเหมาะอย่าให้มันเกิดความเครียดจากความเย็นความร้อนจากเสียงต่างๆแล้วก็โรคที่จะทำให้เครียดก็คือสุขภาพที่ดีกินอาหารได้อาหารที่ดีนะครับการจัดการก็คือเรื่องของโรงเรือนเรื่องของการดูแลที่ดีเนี่ยผลผลิตย่อมจะดีตามแน่นอน
ไว้ได้ 98% เลยนะ
ก็คาดหวังเหมือนกันครับ
โดยรวมโอเคไหม
โดยรวมโอเคครับเพราะว่าตอนนี้ไก่เริ่มที่จะกินอาหารได้มากขึ้นสุขภาพก็ดีช่วงนี้อากาศก็ดีเราควบคุมอุณหภูมิอยู่ตลอด
ต้องละเอียดมากเลยนะ
เพราะว่าเล้าเนี่ยเป็นเล้าที่1จำนวนเยอะอยู่แล้ว2เป็นเล้าที่สร้างไม่เหมือนกับเล้าอื่น
เอ้าทำไมอ่ะมันก็เหมือนกันนี่
ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างเล้าอื่นเนี่ยเขาจะมีจำนวนของแผ่นความเย็นเนี่ยน้อยกว่าเราเนี่ยจะมีเพิ่มอยู่จากเขาเนี่ยอีก1ช่องก็คือ6เมตรด้านข้างแล้วก็จำนวนพัดลมของเราเนี่ยจะเป็น57นิ้ว
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ซึ่งใหญ่มาก
ใหญ่กว่า
แต่มีจำนวนตัวที่น้อยลงแต่ว่าประสิทธิภาพของพัดลมเนี่ยสูงมาก นะครับเดี๋ยวเราจะสังเกตได้ว่าพัดลมเราเนี่ยจะเปิดน้อยถ้าเราสังเกตอากาศเนี่ยว่าดีไหมฮะ
ก็ดีนะดี
ดีนะครับ
ความเร็วลมเท่าไหร่ถึงจะพาอากาศเสียออกไปได้หมดพอดีครับ
ความเร็วลมนะครับสัตวแพทย์เคยแนะนำว่าโดยรวมเนี่ยเราควรจะมีความเร็วลมไม่ต่ำกว่า350ถึง 400ความเร็วลมนับเป็น300ฟุตต่อนาทีตอนนี้ท้ายเราอยู่ที่680อันนี้เดี๋ยวต้องไปคิดมาตรฐานก็คือใช้ฟุตต่อนาที
350 ฟุต สาม อ๋อ
ด้านหน้าเนี่ยจะความเร็วลมที่จะน้อยกว่าไล่มาด้านท้ายเนี่ยความเร็วลมก็จะสูงส่วนหนึ่งก็คือความเร็วลมที่สูงเพราะว่าจะได้ดึงอากาศด้านท้ายที่ร้อนเนี่ยออกไปได้เร็วด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอากาศที่เขาเรียกว่าอากาศบริสุทธิ์กว่าแล้วก็เย็นกว่าก็จะมีความเร็วลมที่น้อยเนื่องจากว่าความเร็วลมเนี่ยจะเริ่มมากขึ้นหลังจากที่ผ่านจากแผ่นมาก็จะมีช่องอากาศเข้ามาก็จะดึงความเร็วลมเพิ่มมากขึ้นจนถึงท้ายเราเพราะฉะนั้นความเร็วลมถ้าน้อยเนี่ยก็จะดึงกลิ่นแก๊สจากมูลไก่เนี่ยออกน้อยไก่ก็จะสุขภาพไม่ดี
มาก ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะเลือดกันนะครับข้างหน้านะครับดูว่าไก่แต่ละตัวเลือดเป็นยังไงนะครับไปเลยครับเริ่มเลยครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับหมอ
อุปกรณ์ก็มีนะครับไซลิงกระบอกฉีดยาแล้วก็เข็มฉีดยา microtube ก็คือหลอดเก็บตัวอย่างนะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์สำหรับเช็ด
จะทำไงครับเจาะที่ไหนที่ขาหรือที่แขน
เจาะที่ไม่มีแขนไม่มีขาครับนี่มีปีกครับเราจะเจาะที่บริเวณปีก
ที่ปีกใช่ไหม อ๋อโอเคเดี๋ยวผมช่วยจับ
ครับ ก็จะเจาะได้หลายตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เหมาะที่สุดแล้วก็ดีที่สุดก็คือบริเวณเส้นเลือดดำตรงปีกเดี๋ยวเราต้องถอนขนอีกทีนะครับ
เราต้องถอนขนด้วยอ่ะ
ครับ
เข็มเบอร์อะไรหมอ
เข็มเราใช้เบอร์22ครับ
อ๋อ22
เราก็จะจับไก่ออกมานะครับโดยการหงายท้องขึ้นให้ขาชี้นะครับก็จะจับให้ชิดตัวนะป้องกันไม่ให้ไก่มันดิ้นแต่นี้เราก็มาดูตำแหน่งก็คือเส้นเลือดบริเวณปีกนะครับก็จะเป็นลักษณะของปีกต้นนะครับ ถอนขนออกเลยครับเราจะได้มองเห็นชัดนะครับเช็ด นะครับฆ่าเชื้อ นะครับในการเจาะนะครับเราก็จะเจาะผ่านบริเวณกล้ามเนื้อลอดใต้เอ็นนะครับแล้วก็เข้าไปแทงที่บริเวณเส้นเลือด
ส่วนใหญ่เจาะทิ้งออกมากี่ซีซีอะหมอ
ก็ประมาณ 1.5 ซีซี
อ๋อ 1.5 ซีซี
1ถึง 1.5 ซีซีนะครับทีนี้เราก็เอาไปใส่ในหลอดนะครับหลอดเก็บตัวอย่าง
โอเค เหมือนหลอดที่เราเห็นในหนังเลยนะ
หลอดเก็บตัวอย่างเลือดโดยเฉพาะนะครับ
โอเค
ทีนี้เราก็ทำการไปแยกซีรั่มเพื่อตรวจค่าไตเตอร์ภูมิคุ้มกันของแต่ละโรคที่ทางแลบเขาจะตรวจให้เรา
อ๋อเราใส่ส่งไปแลบกลาง
ครับผมเราก็จะวางทิ้งไว้นะครับให้แยกซีรั่มก็คือจะเป็นลักษณะของน้ำเหลืองกับเม็ดเลือดที่จะแยกออกจากกันนะครับจะเห็นเป็นชัดแล้วก็แช่เย็นไป
มันเก็บได้นานเท่าไหร่
เก็บได้นานเท่าไหร่ก็ไม่ควรเกิน1วันนะครับทางสัตวแพทย์เขาจะมารับตัวอย่างไป
ใช่นี่เจาะเสร็จก็รีบแป๊ดไปเลย
ครับแล้วก็ แช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ไปส่งระหว่างที่เราเอาไปส่งเนี่ยเราควรแช่น้ำแข็งไปด้วยอย่างปกติทางฟาร์มก็จะส่งตอนเช้าตอนสายหมอเขาก็มารับ
มีโรคอะไรบ้างที่เราตรวจ
โรคปกติของสัตว์นะครับโดยเฉพาะไก่ไข่หลักๆก็คือนิวคาสเซิล
ไก่ไข่
หลอดลมอักเสบ NDIB นะครับก็จะมีโรคอื่นที่ทำการตรวจอย่างเช่น MGMS ครับโรคไมโครพลาสมาต่างๆนะครับแล้วก็หลักๆนะครับเราจะใช้ ND กับ IB
อ๋อ NDIB คือนิวคาสเซิล
เป็นหลัก นิวคาสเซิล
อาการเป็นยังไงหมอ
อาการนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเรื่องของอาการไข่นะครับ IB ก็จะมีมากหน่อย
อ๋อ
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยหลักๆก็คือ IB เนี่ยเราจะเห็นว่าไก่เนี่ยจะมีไข่ที่จะเป็นฟองสีขาวผิดรูปนะครับฟองเบี้ยวแล้วก็นิวคาสเซิลก็จะเน้นเรื่องระบบประสาทที่เราเห็นชัดๆก็คือไก่จะมีลักษณะของคอบิดคอก็จะม้วนครับ
ถ้าเราเจอแล้วภูมิน้อยๆนี่เราคือทำวัคซีนเลยใช่ไหม
ปกติแล้วเนี่ยเราจะทำวัคซีนก่อนแล้วเราก็ไปหาภูมิ
อ้าวแล้วเราทำวัคซีนแล้วอาจจะไปหาภูมิทำไมอ่ะ
เพื่อตรวจดูว่าประสิทธิภาพการทำวัคซีนของเราเนี่ย
อ๋อ
มีผลดีขนาดไหน
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วเราก็ทำวัคซีนอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ทุกเดือน
มาดูฝีมือว่าใครทำวัคซีนเก่งแค่ไหน
ครับแล้วก็ดูว่าภูมิจะตกหรือไม่ แค่ไหนเก่งแค่ไหนก็คือว่าทำได้ทั่วครอบคลุมทั้งเล้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการสุ่มเจาะ
อ๋อไอ้20 ตัวที่เราสุ่มในเล้านี่ก็คือตัวนี้เอง
ให้ทั่ว ใช่ใช่ครับ ครับผมไม่ใช่ว่าหยิบแค่กรงเดียว
อ๋อ ไม่ได้ตรวจทั้ง 500,000 ตัว
ไม่ใช่ครับครับ
โอเคครับผม
นี่ก็จะเป็นลักษณะของทางแลบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการผ่าซากผ่าเพื่อดูรอยโรคพิการต่างๆแล้วก็ส่วนนี้ก็จะมีการปรึกษาทางด้านของสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มอีกทีหนึ่งว่าบ่งบอกถึงอาการของโรคอะไรบ้าง
แบบหมอวันทิพย์เลยไหม
ใช่ครับก็ต้องสืบจากศพนี่แหละครับ
ครับผมครับผมโอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณหมอครับผม
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็คือใช้ลักษณะของการป้องกันมากกว่าการรักษานะครับเพื่อไม่ให้ไก่ป่วยนะครับเพราะว่าไก่ป่วยผลผลิตไข่จะลดลงทันทีนะครับแล้วก็มีผลต่อคุณภาพไข่นะฮะเราจึงเน้นย้ำเรื่องการป้องกันการเจ็บป่วยนะครับเราจะได้ไข่ที่ดีมีคุณภาพนะครับเป็นไข่ราชาไข่ไก่ครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องไข่นะครับเรื่องไก่นะครับก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook TikTok นะครับราชาไข่ไก่นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ